โจรสลัดรายงานตัวครับตันกำลังอยู่กับผมที่นัดดุสนกับพี่น้องวันนี้พามากินพุงงัวครับ ตามไปเลยครับว่าพุงงัวคนแก่ร้อยไม่ร้อยเป็นผือตามผมไปเลยเลยครับ นี่คือพุงงัวครับพี่น้อง ความอร่อยครับ อ่ะนี่โตคุณขายโต ขายพุงงัวอยู่นั่นแหละไหม
ใช่เบอร์นึกไม่เกิดดีนั้น
นั่นกี่ปีแล้วกี่ปีแล้ว
ห้าสิบปีแหละ
ห้าสิบปีแล้วครับพี่น้อง พุงงัวนี่นะครับมีความเป็นมาห้าสิบปีกับพี่น้องเทนัดดุสนกับพี่น้องต้องมาลองชิมเลยกินได้ได้เนอะตัวน้อง
ว่าว่าพุงว่าคนแก่นั่น
พุงงัวคนแก่
มันอย่างไรเจ้าล่ะ
อ่าพุงงัวคนแก่ครับนัดดุสนกับพี่น้องลองตามมากินเลยครับ พุงงัวอย่างไรบ้างครับอย่างพาราย อย่างสามสิบกลีบสี่สิบกลีบอย่างไรพี่พี่น้อง
แบรนด์เนมนะจ๊ะที่รัก เออคนที่มาซื้อเสื้อร้านนี้เขารู้อยู่แล้วตาถึงอยู่แล้ว นะคะเอาไปเลยนะคะบางตัวก็แกะป้ายแล้วบางตัว
ร้อยนี่พี่น้อง
ไม่แกะป้ายเพราะว่ายังไม่ได้ใช้
ไส้อ่อนก็มี
เสื้อสีขาว
พุงงัว นะครับพารายบ้านพี่น้องเลยคือกับพารายสามสิบกลีบอย่าง
สวยเซ็กซี่นะคะ
ไส้อ่อนอย่าง
ชุดอ่ะสวยมากนะคะ
นี่ไส้อ่อนเนี่ย
เออซื้อไปเลยนะคะมีหลากหลาย
บอกบอกยังพี่น้อง
ลูกค้าซื้อไปเลยค่ะ
บ้านพี่น้องเลยครับไอ้นี่บอกบอก
ความสวยเป็นเรื่องสำคัญนะคะเออบางครั้งเรามีเงินเป็นแสนเป็นหมื่นนะคะไปเกาหลีก็ยังไม่สวยเท่าที่ควร
ถ้ามันมาดูสนพี่น้อง
เสื้อร้านนี้
ก็มานั่งกินร้านนี้เลยครับ
ทำศัลยกรรมโอเคไหม
รับรองได้ว่า
ได้เอาไปเลย
ความอร่อย เปลี่ยนนัดดุสนจังหวัดสตูลเรา
เอาเลยจักรยานนะครับสอบถามราคาได้
อักษรแอบยับอยู่เลยพี่น้องไม่บอกใคร บอกพวกเรา สุดเบ้